น้ำก็คือคุณ และหมึกที่เทลงไปก็คือความเจ็บปวดทางใจที่คุณเจอ มันกระแทกจิตใจคุณ ควบคุมจิตใจคุณ และอยู่กับคุณตลอดทั้งวัน และมันบดบังความคิดของคุณ ทำให้คุณคิดอะไรออกยาก ใช่ คุณอยากให้มันหายไป แต่ถ้าผมจะบอกคุณว่าวิธีที่ดีที่สุดที่จะทำให้มันหายไป คือการที่คุณไม่ต้องทำอะไรกับมัน ปล่อยมันไว้แบบนั้น คือมันเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าคุณลองแยกแยะให้ดี น้ำไม่ใช่หมึก และหมึกไม่ใช่น้ำ ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นนั้นไม่ใช่ตัวตนของคุณ มันเป็นแค่ความรู้สึกที่ผ่านเข้ามา เป็นแค่ประสบการณ์ประสบการณ์หนึ่ง และเมื่อคุณยอมรับว่าความรู้สึกนั้นก็แค่ผ่านมา แล้วเดี๋ยวมันก็กำลังจะผ่านไป ไม่ต้องไปแตะไปคุ้ยหรือไปยุ่งอะไรกับมัน ปล่อยมันไป มันก็จะเริ่มจัดการตัวเอง หายไปเองตามกาลเวลา แล้วคุณก็จะหัวโล่ง กลับมาสดใส มองเห็นสิ่งใหม่ๆในชีวิตเหมือนเดิม ปล่อยวาง ปล่อยมันเป็นไป โอบรับชีวิตไปต่อกัน ถ้าคุณชอบแนวคิดดีๆแบบนี้ กดใจ ถ้ารู้สึกว่าใช่ กดติดตามไว้ครับ เดี๋ยวจะมาเล่าอีกเพียบครับ